สวัสดีจ้า เปิดกล้องมาก็เห็นดอกกุหลาบใหญ่ๆเนาะค่ะ จากแซ่บแบบ MOM นะ กุหลาบหน้าบ้านฉันนะจ๊ะทุกท่าน กำลังออกแล้วค่ะ เห็นบ่ สวยๆค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ใหญ่กว่าฝ่ามือติ๊กอีก ดูติล่ะ ดู เห็นไหม สวยมากเลยค่ะ เห็นไหม โอ้ย สวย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 ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกเนาะ กุหลาบหน้าบ้านดิฉันเองจ้า เห็นบ่คะ เนี่ย สวยงามมากจ้ะ เห็นไหม อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้เอาดอกกุหลาบสวยๆมาฝากค่ะ เห็นไหม สวยมากๆเลยค่ะ นะ เห็นไหม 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 ดอกใหญ่มากเลยคุณ เห็นไหม ดู <laughs> สวยจริงๆ ชอบมากเลยค่ะ แดดดีมากนะวันนี้เบอร์ลินนะ ร้อนจริงๆ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีจ้า